คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับคนเกิดวันเสาร์จะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้นะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงอาจจะออกอากาศคลิปนี้ช้าไปหน่อยนะครับยังไงก็ต้องขอโทษคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายด้วยนะครับข่าวหน้านะครับจะพยายามมาก่อนเวลานะครับหลายๆวันเลยนะครับคนเกิดวันเสาร์จะได้มีเวลาดูมีเวลาตั้งตัวนะครับเอาละครับก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับดวงชะตาการงานคนเกิดวันเสาร์เปิดไพ่ขึ้นมาดวงการงานถือว่าเด่นมากนะครับมีไพ่ราชาแห่งคทาขึ้นมาจะเป็นไพ่ที่เด่นมากๆในเรื่องงานของคนเกิดวันเสาร์โดยเฉพาะคนเกิดวันเสาร์ที่ เป็น สุภาพบุรุษหรือว่าเป็นเพศชายทั้งหลายนะครับดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้เรียกได้ว่าภาพรวมดวงชะตาการงานคนเกิดวันเสาร์ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะทำอะไรก็มักจะเป็นดีครับจะทำอะไรก็มักจะเกิดผลเพราะมีผู้คนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือในเรื่องงานนะครับเป็นช่วงเวลาที่การงานจะมีความสำเร็จบางอย่างเกิดขึ้นและเป็นความสำเร็จที่พาคุณไปสู่การเติบโตหรือว่าก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั่นเองครับไพ่สามถ้วยจะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องงานนะครับมีเรื่องน่ายินดีในเรื่องงานหรือว่ามีความสำเร็จที่เมื่อเราทำกับผู้อื่นแล้วสำเร็จได้ด้วยดีนะครับเป็นความสำเร็จในแบบทีมหรือว่าเป็นแบบที่ต้องทำกับผู้คนนะครับเป็นกลุ่มนั่นเองครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเป็นช่วงเวลาที่จะมีข่าวดีในเรื่องงานสิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจ จะสำเร็จได้เป็นจริงได้นะครับ รวมถึงใครที่เจออุปสรรคปัญหาในเรื่องงานในช่วงเวลาที่ผ่านมาหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้จะมีเค้ารางแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ในเรื่องงานยังมีไพ่สามเหรียญนะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงโอกาสครับ มีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามา มีข้อเสนอดีๆในเรื่องงานเข้ามา จะหยิบจับหรือว่าทำอะไรก็มักจะเป็นดี ใช้วาจาเจรจาตกลงต่อรองกับใคร ก็สำเร็จได้ดั่งใจครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ ในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้น ในเรื่องงานนะครับ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการจะอยู่ในช่วงเวลาที่ธุรกิจเติบโตและได้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงนะครับ เป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้ขยับขยาย หรือว่าได้คนดีได้คนเก่งมาร่วมทีม มาร่วมงาน หรือว่าได้หุ้นส่วนที่ดีมาช่วยกันพัฒนา ธุรกิจที่ทำอยู่นั่นเองนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเป็นช่วงเวลาที่ในองค์กรของคุณนั้นมักจะไม่ค่อยมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องปวดหัวให้ต้องแก้ไขหรือว่ารับมือมากนักนะครับ หรือว่ามีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นที่เป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องงาน ก็มักจะมีผู้คนหรือว่ามีผู้ใต้บังคับบัญชาที่คอยจะ support คุณได้เป็นอย่างดีครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ ส่วนคนเกิดวันเสาร์ที่เป็นคนค้าขาย ต้องบอกว่าการค้าการขายจะดีครับ โดยเฉพาะคนที่ต้องทำยอดทำเป้าก็จะไปได้ถึงยอดถึงเป้าตามที่ตั้งใจไว้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าออนไลน์หรือว่า แม่ค้าพ่อค้าที่ค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับ ก็เรียกได้ว่าจะขายดิบขายดี และยิ่งถ้าเอาสินค้าใหม่ๆมาขายก็มีเกณฑ์ที่จะขายดิบขายดีไม่แพ้สินค้าเดิมที่วางขายอยู่ด้วยเช่นกันครับ ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ พนักงานบริษัท หรือว่าเป็นลูกจ้าง หรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับ เป็นช่วงเวลาที่จะเห็นการเติบโตหรือว่าก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน บางคนจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้รับ โอกาสดีๆจากเจ้านายให้แสดงความสามารถแสดงศักยภาพผ่านงานบางงานที่ได้รับมอบหมายนั่นเองครับ เป็นช่วงเวลาที่จะทำอะไรก็มักจะเป็นดีและสำเร็จได้ไม่ยากเย็นนักครับ ส่วนใครที่กำลังหางานกำลังสมัครงานนะครับ ต้องบอกว่า หนึ่งจนถึง สิบห้า สิงหาคมนี้มีเกณฑ์มีโอกาสได้งานครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์กันบ้างนะครับ ว่าดวงการเงินคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินคนเกิดวันเสาร์มีไพ่สิบเหรียญครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความมั่งคั่งนะครับการเงินในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินดีนะครับแล้วก็ไม่มีในเรื่องของปัญหาเงินขาดมือแต่อย่างใดการเงินมีพอใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือรวมถึงมีเกณฑ์จะมีลาภลอยจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่คนสูงอายุนำพามาให้อีกด้วยนะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งคทาจะพูดถึงการขยันหา ในเรื่องของเงินเงินทองทองแล้วเรียกได้ว่าถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องเงินก็ได้หรือการขยันหาตั้งใจทำงานจะยิ่งนำพามาซึ่งการเพิ่มพูนในเรื่องรายได้หรือว่าเรื่องเงินเงินทองทองนะครับการเงินอยู่ในช่วงเวลาที่ไหลเข้าแต่ในขณะเดียวกันขยันหาแล้วมักจะไม่ค่อยขยันเก็บครับเก็บเงินกับตัวได้ไม่ดีนักนะครับเป็นช่วงเวลาที่ตัวเองมีเท่าไหร่ก็มักจะใช้หมดนะครับไม่ค่อยจะเหลือเก็บนะครับทั้งเรื่องของตัวเองและเรื่องของคนในครอบครัวครับไพ่สิบคทาจะพูดถึงคนเกิดวันเสาร์บางท่านอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าทำคนเดียวใช้ทั้งบ้านใช้กันทั้งครอบครัวเพราะฉะนั้นก็จะต้องวางแผนการเงินให้ รัดกุมและรอบคอบด้วยนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับส่วนใครที่กำลังตั้งใจจะมีบ้านตั้งใจจะมีรถนะครับมีเกณฑ์จะได้สมหวังสมใจแต่ต้องเตือนไว้หน่อยว่าอย่าทำอะไรเกินกำลังตัวเองไม่อย่างนั้นจะนำพาความเหนื่อยยากความลำบากมาสู่เรื่องเงินเงินทองทองของเราในอนาคตอันใกล้ก็เป็นได้เช่นกันครับดวงชะตาการเงินผ่านไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภคนเกิดวันเสาร์ถือว่าเด่นครับมีไพ่เดอะซันนะครับไพ่แห่งความบริบูรณ์แห่งชีวิตในใบนี้จะพูดถึงการมีโชคดีและจะเป็นโชคลาภครั้งใหญ่ของคนเกิดวันเสาร์ที่เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ให้ได้ชื่นใจด้วยนะครับไพ่หนึ่งถ้วยจะพูดถึงการได้รับการเติมเต็มครับในเรื่องของความสุขเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือการมีลาภลอยนะครับการได้มีความสบายใจหรือสุขใจอย่างเต็มล้น ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะครับขึ้นในดวงโชคลาภแบบนี้เราจะทำนายถึงการมีโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์ได้ด้วยเช่นกันครับไพ่ใบสุดท้ายไพ่ The Empress นะครับจะพูดถึงโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีความเกี่ยวพันกับตัวเลขที่เกี่ยวพันกับสุภาพสตรีในบ้านนะครับหรือว่าหญิงมีครรภ์รวมถึงเด็กเล็กๆที่จะนำพาความโชคดีมาให้กับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายนะครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับแนะนำให้ทำดีกับบุพการีในบ้านนะครับหรือว่าอาจจะเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสก็ได้เช่นกันเสริมดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายได้ดีครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพคนเกิดวันเสาร์มีไพ่ดาบขึ้นมาพร้อมกันถึงสามใบนะครับสี่ดาบจะเป็นตัวแทนของการมีเหตุที่อาจจะต้องพักฟื้นหรือว่าอาการเหนื่อยล้าจากการทำงานพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับหรือว่ามีเหตุให้ต้องล้มเจ็บล้มป่วยก็เป็นได้เพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายไพ่หกดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยที่มีน้ำมาเกี่ยวข้องนะครับให้ระวังให้ดีนะครับและไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบเตือนให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยที่มาจากความปลาย ความใจร้อนความประมาทนะครับหรือว่าความสับเพร่าเลินเล่อของตัวเราเป็นเหตุครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นแล้วดูแลสุขภาพนะครับใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับจะได้ผ่อนหนักเป็นเบาผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับวันหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ดวงความรักคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงความรักคนเกิดวันเสาร์มีไพ่เดอะมูนตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายแบบนี้เราจะพูดถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าจะมีความทุกข์ใจเกิดขึ้นนะครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับไพ่ราชินีแห่งจันทร์จะเตือนให้ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าดู อึมครึม หรือว่าคลุมเครือเป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังสถานการณ์ที่มันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับระวังไปเจอคนมีโลกสองใบคบคนสองคนในเวลาเดียวกันต้องระวังให้ดีนะครับถ้าเป็นสุภาพบุรุษต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เนื้อหอมถ้าเป็นสุภาพสตรีระวังเข้าไปเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของใครแบบไม่ตั้งใจครับส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วเป็นช่วงเวลาที่ระวังจะโดนทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจที่ให้ไปนะครับโดนหักหลังโดนทำให้เสียใจเสียน้ำตามีเรื่องทะเลาะกับคนรักหรือว่าต้องจากลาทั้งที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นยังรักอยู่ก็เป็นได้เช่นกันครับส่วนคนโสดดวงความรักยังไม่ดีคิดจะรักใครชอบใครมีสติให้มากๆไม่อย่างนั้นจะนำพาความเสียใจมาสู่ตัวคุณได้นะครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านไปครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ เป็นพลังใจดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ